สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ทั้งหลายครับ พี่ๆน้องๆครับ เพื่อน เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ครับ พ่อใหญ่หลอดที่พามาเลาะวงสวนผักบุ้งนะครับ กำลังพ่อปาดครับพี่น้อง คัน มื้ออื่นพ่อใหญ่หลอดสิไปเฮ็ดงานครับพี่น้องต่อไปพี่พ่อใหญ่หลอดสิไปเฮ็ดงานซะก่อน คันแม่นเขาไปเยี่ยมยามพี่น้องครับ ช่วงยามมื้อแลงนะครับเด้อพ่อใหญ่หลอดสิไปไล่เบิ่งให้เบิดทุกคนนะครับ คันว่าคันซ่าก็อย่าว่าพ่อใหญ่หลอดเด้อครับเด้อ กับคันพ่อใหญ่หลอดไปสแปมบ้านผู้เพื่อนเพื่อนบ้านผู้ใดก็ลบถิ่มเลยครับ บ่ต้องเสียดายครับ จึงเบิ่งกันใหม่ก็ได้ครับพี่น้อง ถิ่มเลยคันคันพ่อใหญ่หลอดไปสแปมครับผม เพื่อนใหม่ก็ เขามาขอเป็นเพื่อนเป็นหยังก็ อย่าว่าซ่าเด้อครับลักมือลังเทื่อกับเป็น มือสองมือพ่อใหญ่หลอดจึงไปนำเบิ่ง ผู้ลงคนกับ มากดซับไปพ่อใหญ่หลอดยามมื้อเช้าแล้วก็ ฮอดเที่ยงก็กดถิ่มเพราะว่าบ้าพ่อใหญ่หลอดนั่นไปเอาคือนั่นไปกดรับเอาคือ มันก็ธรรมดาเนาะครับเนาะกับหลายถึงเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่เนาะครับ ครับผม กันมีหยังก็แนะนำพ่อใหญ่หลอดได้ครับ เพื่อนเพื่อนรุ่นพี่ก็ได้ครับ ซุ่มหมูประยุพี่หน่อย ซุ่มนี่แหละครับ หนูขาวนี่แหละครับ กันแนะนำพ่อใหญ่หลอดเลยครับ รุ่นพี่ทำครอบครัวเดียวกันเนาะครับพี่น้องเนาะไปเบิ่งกันพี่น้องเว้าหลายใหญ่ห้างครับนั่นแล้วแดดก็แดดครับผม เบิ่งนี่ครับมาถ่ายมาถ่ายช่วงเที่ยงครับ เพราะว่า มือรุ่นกับบ่มีเวลาถ่ายครับ รุ่นก็สิได้ไปเฮ็ดงานเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งกันเลยครับพี่น้องนี่ครับ มันต้องหดน้ำแล้วพี่น้อง ครับ หดน้ำผมก็แล้วครับพี่น้อง เนี่ยครับ แดด ตกมือหนึ่งสองมือ พี่น้องก็หนีไปเป็นเป็นเดือนผุนยังมาฝนก็ได้ ปล่อยให้ต้นไม้ต้นไหลพืชผักนี่เหี่ยวตายเบิดผุนละจังมาอีก น้ำฝนตกผมพญาหลอดไปซ้ำมันกันกับบกใกล้สิเบิดแล้วครับ หัวกบหลายๆกับ น้ำ แห้งนี้ตายเบิดใกล้สิเบิดละแต่เลือต้นสัตว์นี่ยังไงครับ หวก ลูกออด นี่ครับพี่น้อง ครับ จักน้อยกับพ่อปาดแล้วครับนี่ ไปน้ำร้านก๋วยเตี๋ยวน้ำ อันไอ เนื้อย่างเขาเจ้ากับ กินซ้ำนี่แหละครับนี่ อ่อนๆซ้ำนี่แหละครับ ครับ ยายเป็นหัวก็กำ ฝุ่นขี้หมูมาใส่ครับนี่ ใส่ใหม่ๆอยู่ครับนี่ หญ้าก็งามเลยพี่น้องคุณหญ้า นี่ครับพี่น้อง มีหลายแปลงครับพี่น้อง ปลูกไว้ งามอยู่ครับพี่น้องเนาะ หดน้ำผมก็เหลียวหันครับ นี่ครับพี่น้อง นี่เพิ่นหงก็ปลูกครับพี่น้อง ยายเพิ่นหงก็ปลูก อากาศร้อนครับพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ งามเขียวกำลังงามครับ โลกหายแวบกำลังสิหนีเบิดกับ ร้านอาหารเปิดกับผักก็กำลังกลับขึ้นมาได้ขายครับพี่น้อง บางหันปลูกซ้ำปลูกให้งัวครับบางหัน บ่ได้ขายครับ นี่โลกหายแวบนี้แล้ว ร้านอาหารกำลังเปิดครับ ผักมีซีใบก็กำลังจะได้ขายครับพี่น้อง ครับ จักน้อยกับปลูกไงบ่ท่านผู้ละครับนี่ขาย นี่ครับ งามอยู่ครับ แม่ใหญ่เพิ่นปลูกใหม่ครับนี่ กำลังสีงามครับ พี่น้อง กำลังงามครับ แม่ใหญ่เพิ่นคงแต่ปลูกครับ ครับ โอ้ค่อยได้ใส่ปุ๋ยดอกพี่น้องนี่ครับ ใส่ฝุ่นขี้หมูนี่แหละครับ เอามูลขี้หมูขี้งัวมาใส่ครับ เขียวปึดเลยเหรอครับ นี่ครับ พี่น้อง นี่ครับ กำลังเขียวงามพี่น้อง ครับ ฝนตกมาใส่บางหันก็เขียวขึ้นจังหน่อยครับพี่น้อง กำลังงามครับ นี่ครับ ครับผมแค่นี้เนาะครับพี่น้องเนาะ ขันมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้พ่อใหญ่หลอดด้วยเด้อครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจพ่อใหญ่หลอดครับผม แค่นี้เนาะครับพี่น้องเนาะสวัสดีครับ